กลับบ้านกลับหลังบ้าน LK กลับหลังบ้านเฮ้ยไอ้ขิงกลับหลังบ้านเด้ขิงกลับหลังบ้านขิงกลับหลังบ้านนี่กูเป้า หมู
ครับถอดหน้ากากให้หน่อยได้ไหม
มันเป็นหน้าผมอะดิ
ไม่ได้
ผมหน้าหมีอะ ถอดให้หน่อยได้ไหม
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 ไอ้ครั้งที่หนึ่งถอดให้หน่อย
ไหนถอดให้หน่อยไหนจิ้มหน่อยจิ้มจิ้มจิ้มโอเคถอดละ
โอเคแค่นั้นแหละ
ผมไม่ได้ซ้ำผมไม่ได้ซ้ำ
เทียงอมจัดพี่เทียงอมจัด
หมอขอกินมั่งดิกินคนเดียวเลยไง
ไม่ได้มันไม่เหมือนกันพี่เป็นหน่วยงานเวลาถ้าพี่เป็นหน่วยงานเดี๋ยวแบ่งให้กินโอเคปะ
อ้วนแล้วนะอ้วนแล้วนะอ้วนแล้วนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยอ้วนแล้วนะ
แต่เธอวะแล้วแต่เธอวะ
เออ
ไอ้ลามารับที่โรงพยาบาลหน่อย
ไม่ได้ดิสัตว์ชนะไฟกูไอ้ยี่มาชนะไฟแล้วขอจบบ้าเปล่า
งอมจัดงอมจัด งอมจัด ไม่ได้อุ้มงอมจัด
เมื่อกี้นัวจัด
ไม่ถ้าเกิดมันได้อุ้มเรามันเกมหมดแล้วมันหมดไฟอีกไอ้เหี้ยดีแล้วที่ไม่ได้อุ้มอ่ะ
จะกดเคสทำไมในที่ซ่อมรถนะที่แต่งรถนะ เออดิกูห่อมันก่อนมันมายีของเมเจอร์ซินแพคอ่ะ บอกมันดิไม่ได้เลิกโง่
ฮัลโหลครับหมอ ไม่ผมปกติไหม
ได้ขอจบไม่ได้ไฟยาก่อนสัตว์
น้องกูอยู่ไหนเนี่ย <coughs> หมู หมูหมู
ไม่มีครับ
หมู
เฮ้ยพี่ถอดหน้ากากให้หนูเลย
หมูหมู
ถอดหน้ากากเลย
หมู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 
ถอดหน้ากากเลย
หมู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 ไหนไหนไหนถอดให้หน่อยถอดให้หน่อย
อ่ะถอดเร็ว โอเค
โอเค
น่าจะให้จบ
เฮ้ยมันอยู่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 มันข้างแล้วมันข้างแล้ว เฮ้ยมันข้างแล้วอุ้ยอุ้ยมันข้างแล้วอุ้ยเฮ้ยมันข้างแล้วเฮ้ยเฮ้ยอ้าย อ้ายตายอีกแล้ว อ้าย โว้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยพี่เอสเป็นไอดอลเห็นพี่เอสเป็นไอดอล
ไม่ตาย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 
เฮ้ยโทษบอส
มาแตง
เฮ้ย
นี่ตกอีก
จะแพ้แล้วเหลือเลยไงคุย
ไอ้บ้าเฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยไอ้บ้า
กูโดนข้างในนะ
ไอ้กูบูทเองกูบูทเองหลบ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 
โอ้โห
ตาย
คุยจะแพ้แล้วเหลือไอ้สัตว์เหี้ยแกงจับ
จะบ้าเหรอมึงสัตว์นะเพื่อนมึงไหนสัตว์เพื่อนมึงไอ้เหี้ย
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
มึงแกล้งบ้าใช่สัตว์
กลางศพนะ
แกล้งบ้าใช่เดี๋ยวเจอบ้าจริงไอ้สัตว์แกล้งบ้าเดี๋ยวเจอบ้าจริงไอ้สัตว์แกล้งบ้าเดี๋ยวเจอบ้าจริง
ไอ้เหี้ยเทไล่
ตู้ไฟตรงตู้ไฟเนี่ยตรงตู้ไฟเนี่ยถนนตู้ไฟเนี่ยกลางถนนเลย
ช่วยกูที่พาวหน่อยมันจะหมดละ
เอ้ยมึงไปเตะมันลงมาดิมึงไปเตะมันลงมาดิ
สองสามคน
ไปเตะมันลงมาดิ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ขึ้นมาหน่อยดิ
เออแอตตันไร
เออมันจะอะไรเหี้ยไอ้หมาวะ
ปืนยิงเข้ามาหน่อยปืนยิงให้หน่อยปืนชุบอยู่ฮัลโหล LK ตามเสียงกูมาหน่อยเคลียร์ตรงนั้นตามเสียงกูมาหน่อย LK เคลียร์ตรงนั้นตามเสียงกูมาหน่อยเพื่อนตามเสียงกูมาหน่อยเพื่อน
ไปชุบเพื่อนดิ
ผมช่วยเองเลยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเผื่อชุบตรงกลาง
เป็นไรกูกันให้
ยิงให้หน่อยพี่ไอยิงให้หน่อย
ยิงไม่ได้เปลี่ยนไม่ทัน
นั่งไปแต่กูไม่ไป
ได้ละโอเคเล่นตรงเสียงกูโอเคสัตว์กระจอกไอ้เหี้ยตัวปีสัตว์เฮ้ยไอ้คอบ้านโดนกักไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
เพื่อนกลับก็ดูดีด้วยนะเว้ยเพื่อนกลับ ฝั่งปั๊มมาหน่อยฝั่งปั๊มมาหน่อยฝั่งปั๊มเยอะ
เฮ้ยกะโหลกจัดไอ้เหี้ย
ยิงหน่อยเพื่อนเฮ้ยปืนสวยสวยโคมฮัลโหลชุบเพื่อนตรงนี้หมดนะไอ้สัตว์กืนแล้วช่วยบ้าหน่อยช่วยบ้าหน่อยกูชุบเองกูชุบเอง
โอ้ยเหี้ยโดน
ชุบเองชุบเองหน่อยชุบเองหน่อยชุบเองหน่อยช่วยกันชุบหน่อยช่วยกันชุบหน่อยคือแล้วช่วยกันชุบหน่อย
ตายก็เกิดไงตายแล้วก็เกิดไงตายแล้วก็เกิดไง
ไอ้สัตว์ไม่ไหวหรอกไอ้คุย
ไอ้เหี้ยตายแต่ไม่เกิดแต่มึงตายแล้วไม่เกิดอ่ะโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยตายแล้วกูรีได้ทำไม หวยทำไมกูเกิดอีกแล้วไอ้เหี้ยทำไมกูเกิดอีกแล้ววะไอ้สัตว์โคตรโง่อ่ะไอ้เหี้ยตัวหม่ง
ไอ้สัตว์กูไม่ตายไหมหรอกมึงมาดิมึงมาดิไอ้คุยมึงมาดิ
นี่ไงกูยิงคุยเหี้ยปัญญาคุยล่ะไหวปะ
มึงเล่นกันไปเลยกูช่วย
ไหวปะไอ้สัตว์ไหวปะไอ้เหี้ยไหวปะไอ้เหี้ยไหวปะไอ้สัตว์ถึงตัวกูปะ
กระสุนหมดเลย
ถึง
จนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออกูตายเพื่อน
แล้วกับกูอ่ะมึงอ่ะ
ไม่มึงวัดกับกูเปล่า
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ชุบไม่ให้เดี๋ยวกูเอาตัวไปไอ้ตัวไม่ได้ตัวไม่ได้ไหวไหวไหวสัตว์ไหวเชี่ยไหวคิวไอ้คุยกระจอกไอ้เชี่ย
ไอ้ควยนี่ถามกี่รอบแล้วมึงเดี่ยวกูป่ะไอ้สัตว์มึงเดี่ยวกูมึงไม่มีทางชนะหรอกไอ้ควาย เอ้าแล้วมึงตายป่ะเอ้าตายไอ้เหี้ยเหมือนตัวตลกอะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเท่เท่ไปเท่ไปเพื่อนเท่ไปเท่ไปเพื่อนนายเท่ไปนายเท่ไปไอ้เหี้ยแต่เรา ไอ้เหี้ยตลกตลกตลกตัวตลกจัด ไอ้เหี้ยตัวตลกจัดไอ้สัตว์ คุยไอ้สัตว์มึงบอกกี่รอบแล้วกับมึงไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยกูใช้ตีนกดเนี่ยไอ้เหี้ยกูใช้ตีนเล่นอ่ะไอ้ควายโง่ กูไม่ตั้งใจเล่นเลยไอ้เหี้ย
อาตื่นแล้วอาตื่นแล้วอากวออากวอ
เอ้ยมึงใจเย็นดิมึงใจเย็นดิ
ไม่มีรถใครจะไปพาวขึ้นกบมา
มึงอย่าขาดสติดิมึงอย่าบ้าดิ
อย่าลืมไปพารถ
ไอ้เหี้ยมึงฟังกูดิมึงไปพารถดิสัตว์
พารถพารถพารถ
พี่แชมป์พาขึ้นกบแดงมา
อะไรนะเพื่อน
ไอคนที่ด่าได้คือคนที่มีรถอยู่แล้วนะไอไม่มีมาพาวนะ
ไอ้งอกอยู่ไหนงอก
อยู่นี่เพื่อนไปพาวรถ
อยู่ที่รถเลยอยู่ที่รถ
ไอ้บ๊อบอย่าอุ้มมันไปพาวนะ
โอเค
ใครไม่มีถุงมาที่พี่มาใครไม่มีถุงมาที่ผม
ตำรวจมา
ตลอมานะ
อย่าปล้นนะไอ้ตำรวจมาได้ไงวะ
พิวเกียว
ตลอมาขอเรียก
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งนัวอย่าเพิ่งนัวมีฮาคิไหม
ไม่มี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 กูใช้ไปละ
ไม่มี
ไม่แล้วตำรวจมาได้ไงอ่ะ
พี่อูเกลไปพี่อูเกลกดโป้
พิวเกียวปล้น
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูอย่างมึง
พอเล่นเห็นนะกระโดดเข้าไปแอบ
เรียกได้เรียกตำรวจมาได้ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไร
มีฮาคีป่ะมีฮาคีป่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครแพร่มเหี้ยอะไรวะมึงเหี้ยปากดิสัตว์
ไม่มีถุงมาที่พี่มาเดี๋ยวพี่ยื้อตำรวจ
ตอนนี้ทันปะวะฮาคีเนี่ย
ไม่ทันบอส
ไม่เดี๋ยวผมไล่ยิงตำรวจให้หมดเลย
สภาแม่งช้าวันนั้นกูจะ
ใช่สภาช้า
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ข้ามมันนี้
ต้องอีกไฟนึงอ่ะ
ก่อนยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนยื้อ
ชุบมันมาฆ่าชุบมันมาฆ่าบอกไฟยังไม่จบ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
งับแล้วพี่มันยิงแล้วอ่ะ
จะยิงเหรอ
มันยิงแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยออกมา reset ทั้งนั้นอ่ะออกมา reset ของ
ดีก่อน
ซื้อฮาคีแบบ
ปล่อยเอาศพให้หมอไปใจเย็น
ปล่อยหมอรีเลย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 
คุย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  คุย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  คุยคุยคุย คุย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  คุยคุยคุย คุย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  คุยคุย คุย คุยคุย คุยคุยคุย ไหวปะ
คุยกับไอ้น้องนี่หน่อยดิงอกคุยกับน้องนี่หน่อยเนี่ยศพเนี่ยศพนี้
เอ้ยมึงเป็นคุยเป็นคุยเลย
วางให้แล้ววางให้แล้ว
เป็น เอ้ยเป็นคุยอะไรกูถาม มึงบอก มึงซื้อเต้าเวลามึงด่า มึงทำอะไรมึงเหี้ยอะไรครับ มึงไปเล่นอะไร มึงเผ็ดเหรอไอ้สัตว์เวลามึงด่ามึงเผ็ดเหรอมึงแดกพริกเหรอไอ้สัตว์ฮะไอ้เด็กเหี้ย
ไฟเมื่อกี้มันมาดักเราเว้ยมันมาไฟ
ไปคุยอะไรมึงซีดคุยอะไรไอ้เหี้ย คุยปัญญาอ่อน
ไปต่อเหรอเรืออะไร
เป็นน่าจะมีต้องไฟใหม่อีกรอบไหว
มันไว้มันไว้มันไว้
ตอนนี้ใครไปที่อะไรมึงเอาในตู้เลยไม่ต้องไปเซ็ตนานมึงเอาในตู้เลย
เร็วๆ
กันแป๊บนะ
เข้ามาด้วยนะเผื่อแบบมันออกแอบ
หน่อยนะเร็วๆ
ผมไม่เคยทำ
ชนรถมันออกไปให้หมดดิ
ผมไม่เคยทำอะไรแบบนั้นพี่
เผื่อกูด้วยยากันตันอ่ะ
บอกใครบอกกูเหรอ
ไม่มันกามที่อะไรมันด่าแล้วมันซีดจริงคนดูมึงลองไปย้อนดูดิมึงถามคนดูคนอื่นดิ
เออเอาข้าวมาให้กูด้วย
มันด่าแล้วมันอย่างเงี้ยเหมือนแบบมันหอบอ่ะมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยแล้วมันด่าไม่หยุดอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมันเป็นเหี้ย
ตัวทีนะเอง
โอเคครับพี่งั้นไว้เจอกันครับผม
ไม่มีเกาะแล้วอ่ะพี่กาโม ผมไม่มีที่ชุบกับเกาะไม่มีอะไรหมดละ
พี่ฮาคิวลูกก็300,000เลยเหรอวะแพงจัง
ใช่ใช่
อ่ะเอแล้วเกาะตะเกาะต้องไป
ขอสัก5 ตัวได้ไหมพี่
ได้
จนจัด
เกาะผมเหลือ6 ตัวสุดท้าย
ขอบคุณครับ
30 เฟรม มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วเพื่อนมันออกมาแล้วเพื่อนโรงพยาบาล
ออกมาแล้วออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้วเพื่อนเร็วๆรีบกลับมาเพื่อน เพื่อนมันเดินออกมาแล้วเพื่อน
เออที่มันด่าแล้วมันซีดอ่ะ
ออกมาแล้ว
เป็นเหี้ย
ออกมาแล้ว
ยังอยู่นะ
ตำรวจยังอยู่เนี่ยไปต่อไม่ได้
ยังไงฮัลโหลอะไรเดี๋ยวโดนยิงก่อนนะเดี๋ยวโดนยิงก่อนนะโดนเก็บก่อนนะ บอกเลยนะโดนเก็บก่อนนะ มันไม่มีปืนรีบนไฟด้วยเนี่ยมึงอะไรของพวกมึงเนี่ยเร็ว
ไอ้กล้วยกล้วยไหนกล้วยกล้วยอยู่ไหน
โรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยมึงแยกกันก่อน
ใครไปยืนวัดเวทอยู่วะน่ะ
ไม่ได้ยืนว่าเบ็ดเพราะมันออกมาไง
ตีแล้ว
กล้วยกล้วยมาข้างหลังกล้วยกล้วยมา
เรารีบกลับมาเรารีบกลับมา
ต้องออกหมดนะ
กล้วยข้างหลัง ไอ้กล้วยถอยหลังมากล้วย
โดนชนอยู่โอ้ยเพื่อนก็ถอยเข้าถอย
เดี๋ยวกูซ้ำให้ไหม อย่างงี้
บ้องทำดิบ้อง
ไฟกันอยู่ไฟกันอยู่
อย่าเพิ่งอุ้มนะเคสนี้อย่าเพิ่งอุ้มนะตำรวจยังไม่ออก
พี่มันจะออกแล้วพี่ผมบอกหมอประกาศยกเลิกคูดาวแล้วพวกเราต้องรีบมานะเพราะมันออกมาคนนึงแล้วมันจะออกกันหมดแล้วพี่
เฮ้ยมึงหยิบศพมันไปกักดิหยิบศพไปกักดิ
มัน
ในโรงพยาบาลตกข้างโรงพยาบาล
ไม่ต้องเล่นปืนเยอะ
ห่อไหมใครไม่มีถุงห่อ
เกียร์เกาะกูหมดแบ่งหน่อยจิ๊บเมียโลน
อยู่ไหนบอสอยู่ไหน
แม่ทันอยู่เดี๋ยวกู
กิ๊บเมียโล
กูไปแลนแดงทันอยู่อุ้ยไปไหนดีวะ
กลางนะบอส
ไม่ต้องไปบอสเล่นเลย
อยู่ไหนจอมาก่อนดิพี่เร็ว
ไหนพี่ไหนนี่ไงอยู่ตรงกลางถนนสี่แยกไฟแดง
ที่รถสิไอเอ๋อ เฮีย
ไหนล่ะรถพี่อยู่ไหนล่ะ
มึงก็หันหลังมาดูดิควายเอ้ยเฮีย
รถมันก็สีขาวเอามา
ใช่ไหมไอ้มาปะ
กูว่าไงเพื่อน
ไปบอกหมอแป๊บให้ไล่มันออกก่อน
ไม่ข้างไหนรถมันที่ไม่มี
เฮ้ยมันจอกพี่อะไรพี่บอกพี่เอาเป็นจะเอายามั่วไปหมดเลย
จะเกาพี่จะเกายาไม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ไอ้เหี้ยของไม่มีมาขอเขาอีก
รอรายงานฟรีมีให้เห็นตลอดอ่ะผมเรียกแม่งแป๊บ
เฮ้ยอโหลเราน้อยมากเลยนะ
บอสเอง
ช่วยหน่อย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 เฮ้ยช่วยหน่อย
ลงนี่ลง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 เฮีย
มาดีสัตว์
อะไรกันอะไรกันเป็นอะไรกัน
โฟคิเว้ยแกเราโฟคิเว้ยแกเราโฟคิเว้ยแกเราโฟคิเว้ย
ร้องอีกแล้วร้องอีกแล้ว ร้องอีกแล้ว ร้องอีกแล้วไอ้เหี้ยคุย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเฮ้ยอย่าเอาศพเข้ามา
ตัวนอกไปซ้ำตัวนอกไปซ้ำตัวนอก
เอาศพมาที่เดิม
ซ้ำตัวน้อยหมดเลยบ้องไปซ้ำตัวแยกอะตัวแยกอะตัวแยกอะ
ศพออกมาที่เดิมศพออกมาที่เดิมที่เดิมนะที่เดิมที่เดิม เออลงเลยลงเลย กลับมาหลังบ้านหน่อยกลับมาหลังบ้านหน่อย มันเกิดแล้วแคนเซิลน้อง
บ้องซ้ำเลยบ้องซ้ำเลย
ไม่อย่านมเมียมึงไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่อย่านมเมียมึงไงไอ้ควาย เป็นเหี้ยอะไรมึงร้องอะไรอ่ะ ไม่อย่านมเมียมึงไงถามเมียมึงดูดิไอ้เหี้ย
ไอ้ละเห็นไหมยิงฮะ
เฮ้ยเอาไอ้ฟูดิหยิบไอ้ฟูดิ หยิบไอ้ฟูหน่อยหยิบไอ้ฟูหน่อยเฮ้ยตรงบุคติ ฮัลโหลเพื่อนศพตรงบุคติสองศพศพเพื่อนเราตรงบุคติสองศพมาตรงบุคติขาวดิเฮ้ยไอ้เหี้ย บุคติขาวบุคติขาวหยิบชุบชุบเลย ชุบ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 เฮ้ยอย่าซ้ำอยู่ใครวะน่ะ
อุ้มด้วยอุ้มด้วยอุ้มด้วย
เฮ้ยแบกตาย
เอาศพกักศพเลยกักศพเลย กักศพเลยมันกักศพเลย
เฮ้ยมันชุบเยอะมันชุบเยอะเพื่อนเปลี่ยนมีดหน่อย ฮัลโหลเพื่อนเปลี่ยนมีดหน่อยไอหมาชุบก่อนหมาชุบก่อนเพื่อน เทสลาดำเทสลาดำหมา ไอหมาเทสลาดำเพื่อนหมาเทสลาดำ
ดูหลังบ้านหน่อยดูหลังบ้านหน่อยดูหลังบ้านหน่อยดึงศพออกดึงศพออก
ดึงศพออกดิดึงศพออกดิหน้าหลังดิ
ชุบดิ ชุบดิชุบดิชุบต่อดิชุบต่อดิชุบเลยเพื่อน หยิบบอลไว้หยิบบอลไว้อุ้มบอลไว้อุ้มบอลไว้อุ้มบอลไว้ อุ้มบอลไว้อุ้มบอลไว้อุ้มบอลไว้ อุ้มบอลไว้
กลับไปดูหลังบ้านหน่อยโอเคโอเค
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราโดนนะ
ฟังเสียงกูไม่โดนมึงกลับมึงดึงกลับมาหลัง
กลับบ้านกลับหลังบ้านLK กลับหลังบ้านเฮ้ยไอ้ขิงกลับหลังบ้านดิขิงกลับหลังบ้านขิงกลับหลังบ้านนี่กูเป้า
ตึกใช่ไหม
บ๊อบไปมึงไปบนตึก
บนตึกบนตึกบน
ชุบเลยชุบเลย กลับหลังบ้านดิไหวแล้วกลับหลังบ้านดิขิงเปลี่ยนไม้ตีมันดิเฮียไปไหนอะตีมัน ตีมันตีมันตีมัน
ไม่แพ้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 
ไม่แพ้ไม่แพ้เรากักศพได้เยอะ
โอ้ยจุ้งโอ้ยเจ็บ
จุ้งอะไรปืนไหนจุ้งบอกเสีย
มากลางเลยมากลางเลยมากลางเลย
ปืนมันจะไปล้วงหลังบ้านปืนมันจะไปเอาหลังบ้านนะปืนอ่ะปืนอ่ะ
เห็นแล้วเว้ยมึงเห็นตัวปืนบ้างมึงเห็นตัวปืน
ใจเย็นใจเย็นชิวแล้ว
โลแดงโลแดงโลแดง
ฮัลโหล
เกี้ยวมันร้องอีกที่
ยิงไม่โดนเลยเฮีย
มารีหลังบ้าน
มันกลัวมันกลัว ตกลงใครเกิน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  ตกลงใครเกินตกลงใครเกินตกลงใครเกินเพื่อนตกลงใครเกิน
มีข้างบนตัวหนึ่งนะบนตึกอ่ะ
คุยกากจัดจัดจัดเอียกากจัด คุยคุยคุยกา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  คุย เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ไหวบ้าด่วนมาบ้าเฮียชี้อยู่เอาป่ะ
ตอนเรามาอีกนะตอนเรามานะตอนเรามา
เอาศพมาเอาศพมารวมเอาศพรวมเอาศพเมียไม่ต้องแตกตื่นไม่ต้องแตกตื่น
เฮ้ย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 เงียบดีเงียบดีเงียบดีมึงโฟกัสหน่อยเพื่อนมาหยิบศพคนละศพมาหยิบศพคนละศพ
หยิบศพไว้หยิบศพไว้เดี๋ยวกาคี
ฮัลโหลพี่มีแต่เสียงมันพี่ มีแต่เสียงมัน
ไม่ผมบอกอยู่ว่าเพื่อนเราจกแล้ว
เอ้ยบ่นเฮียอะไรไอ้สัตว์ ไอ้เฮียไททันไอ้เฮีย เสียงอย่างกับไททัน
เฮ้ยอุ้มศพอุ้มศพ
คุยไอ้เฮียมันเป็นไททันเหรอไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย robot ไอ้เฮีย robot
เร็วมึงห่อยังกูจะบัมตำรวจเลย
ไอ้เฮีย robot ไอ้เฮีย robot
ตำรวจเข้าแล้วตำรวจเข้าแล้ว
ไอ้เฮีย robot ไอ้เฮีย robot
หากินหน่อยบอสบอส
เฮีย robot เฮีย robot
ตำรวจดีตำรวจดี
ปล้นปล้นปล้น
เข้าไปหาฮาคิดิ
แล้วไอ้เฮียตำรวจเองอีกแล้วไม่ช่วยอีกแล้วงง
ไอ้คอปมึงอยากด่าไหมคอปมึงอยากด่าป่ะมานั่งกับกู
คุยไอ้ไททันตัวไหนวะไอ้ไททันไอ้ไททันมันบ่นเฮียอะไรวะไอ้ไททันอะ
ปล้นเลยปล้นด้วยอย่าลืมปล้นปล้นเลยปล้นในวงเลยแล้วที่บอก ปล้นเลยปล้นเลยปล้นเลย
กล้วยอยู่ไหนกล้วยไปด้วยกล้วยกล้วย
คุยไททันไอ้ไททัน ไอ้เฮียไททันอยู่ไหนวะไอ้ไททัน
ไอ้กล้วยอยู่ไหนกล้วยกล้วย
คุยไอ้สัตว์ล้อรถกูโฟคิงมึงเอาบ้าแบบไม่ใส่บัตรประกันเอารถธรรมดาพวกกูบ้าแบบไม่ใส่บัตรประกันอ่ะเอาบ้าไอ้เฮียกล้าป่ะ คุยไอ้เฮีย
ออกแล้วเดี๋ยวกูออกมาล่อออกมาล่อออกมาล่อแล้ว
รถไล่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 ศพเหลือ
เฮ้ยกูไม่มีห่ออ่ะเพื่อน
ไม่มีห่อ
ศพเหลือจริงมาห่อหน่อยมาห่อ
มีห่อป่ะมีห่อป่ะ
มีห่อไหมมีห่อไหม
มีห่ออีกป่ะมีห่ออีกป่ะ
หมดแล้ว
ล่อตำรวจมาออกเยอะอยู่นะตำรวจมาเยอะอยู่ติดมาคันได้
เฮ้ยห่อหน่อย
พี่ช้างอยู่ไหนพี่ช้างนั่งด้วยพี่ช้าง
จะออกยังจะออกยัง
เร็วๆมึงออกกันไปก่อนเลยไอ้เหี้ยฮาคิจะหมด
ไปไปไป
ออกเลยรีบห่อรีบห่อรีบออก
กูไม่มีห่อนะเพื่อน
ปวดขี้มากเลยตอนเนี้ยกู
ศพเอาศพเอาศพออกเลยเร็ว
ทำไมไม่เหลือผู้หญิงไว้วะมึง
ๆศพเหลือเป็น10อ่ะ
มีบ้าง
มาแล้วกูคันนึงมาแล้วกูคัน
เอามาดิมา
โอ้มันหลบหนีเข้าในเขตหมดนะ
ไอคอมมีถุงห่อปะ
ไม่เป็นไรเราเน้นแค่5เคสนี่ใช่ไหม
6เคสข้างบนอีกสอง
เก้ามีห่อปะ
มึงน่าจะห่อไว้ก่อน5เคสที่จะให้มันเอ๋อไปก่อน5คน